ฉีกรูปแบบของการทำนาทุกวันนี้ที่มักใช้สารเคมีหรือทำพื้นที่ปลูกให้ได้ปริมาณข้าวมากที่สุดอย่างที่ชาวนาทำกันอยู่ เพราะนี่เป็นผืนนาแบบอาร์ตฟอร์มค่ะ สร้างรูปแบบนาวงกลมและใส่สัญลักษณ์ไปอย่างมีนัยยะ เช่นธงชาติเหนือบ่อน้ำกลางนาที่ผู้สร้างสรรค์เปรียบว่าวัฒนธรรมข้าวคือการสร้างชาติ หรือแม้แต่ศาลเพียงตาสื่อถึงความเคารพต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ นาผืนนี้เกิดจากความตั้งใจของวิจิตรอภิชาติเกรียงไกร นิยามกันว่าเป็นนักนิเวศสุนทรีค่ะ ที่คิดและลงมือระหว่างงานปริญญานิพนธ์จนต่อยอดมาเป็นงานศิลป์ส่วนตัว ก่อนจะชักชวนเครือข่ายมาสร้างผืนนาแนวใหม่ด้วยกัน เริ่มต้นที่การประดับพวงมโหตรมีกลุ่มลูกว่าเพชรบุรีมาสร้างสรรค์ค่ะ พวงมโหตรถือเป็นสื่อพื้นบ้านอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเมืองเพชรบุรีฟื้นฟูมาประดับประดาอาคารร้านค้าเวลามีงานสำคัญสำคัญสื่อความเป็นมงคลค่ะ โดยแนวคิดสำคัญเป็นการสร้างนานิเวศสุนทรีที่คนทั่วไปมักมองข้ามหรือไม่เห็นว่าผืนนาจะสร้างความสุขได้จากความงามที่แตกต่างค่ะ
วันนี้มาเนี่ยครั้งเนี้ยมาก็คือใช้พวงมโหตรในการประดับนา ซึ่งเมื่อก่อนพวงมโหตรเป็นกระดาษว่าวเมื่อมีครั้งหนึ่งที่อาจารย์วิจิตรอะค่ะเคยไปที่เพชรบุรีก็เป็น นำพวงมโหตรเนี่ยไปติดตามทุ่งนาแต่นั้นใช้เป็นกระดาษว่าวแต่พอมาครั้งนี้เนี่ยใช้เป็นพลาสติกอะค่ะทำแล้วไปประดับในทุ่งนาเราหนูก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าจะออกมายังไงแต่ก็ตื่นเต้นอยู่แล้วก็ คิดว่า มันน่าจะสวยอะค่ะเพราะว่าทุ่งนาสีเขียวแล้วพวงมโหตรสีขาวเนี่ยค่ะ
โดยเป้าหมายเนี่ยมันก็เหมือนว่า ถ้าผมเป็นชาวนาผมก็คิดว่า สัก 60-70% ก็เป็นนาเพื่อเลี้ยงชีพเพื่อค้าขายผมอยากให้มองว่า เพื่อความสุขในครอบครัวบ้างเพื่อผลประโยชน์ในทางสังคมบ้างเช่นมันอาจจะเป็นนาท่องเที่ยว เป็นนาแปลกๆเป็นนาสวยงามเพราะฉะนั้นครอบครัวชาวนาแบบที่ผมฝันนะฮะก็จะมีพื้นที่เล็กๆที่ทำนาที่มันต่างออกไปจากนาเดิม
ในทางทัศนศิลป์พวงมโหตรบนผืนนาก็ช่วยสร้างสุนทรีค่ะ แต่พื้นนานิเวศสุนทรีนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีจุดเริ่มต้นมาจากศิลปิน แต่ว่าก็มีชาวบ้านที่อยู่โดยรอบนี่แหละค่ะที่มาช่วยกันสร้างสรรค์ จึงเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่การทำงานของศิลปินและชาวนาจริง ๆ ค่ะมีคนไหนอยากช่วยพี่น้ำอ้อยปักพวงมโหตรบ้างเอ่ย ต่อช่วยปักพวงมโหตรหรือว่าช่วยดึงลงไป ช่วยดึงลงไป <laughs> ขอบคุณค่ะ
เย็นไหมอ่ะ
วิธีคิดง่ายๆ คือเมื่อพวงมโหตรต้องลมก็จะเกิดเสียงที่ทำให้นกตกใจ ไม่ลงมารบกวนทุ่งข้าว และในทางทฤษฎียังใช้พลาสติกที่ใช้แล้วมาสร้างสรรค์ได้ด้วย ซึ่งชาวนาในพื้นที่ยอมรับว่าแรกๆแปลกใจกับการทำงานของศิลปิน ต่อมาก็สนใจและมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ภายใต้รูปแบบที่ดูสวยงาม นานิเวศนี้อยู่บนเนื้อที่1งานของตำบลงิ้วรายจังหวัดนครปฐม พยายามสร้างนิเวศของตัวเอง เช่นการพูนดินสูง ระบบน้ำ ทั้งยังปลอดสารต่างจากแปลงนาโดยรอบ ซึ่งหลังจากทำมา3เดือนก็เริ่มเห็นผลว่าข้าวเติบโตดี มีแมลงปอมาบินวน ซึ่งแมลงปอเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ชี้วัดคุณภาพของแหล่งน้ำที่มาของนาวิจัยนี้คือต้องการให้เห็นนาเป็นมากกว่าที่ปลูกข้าว ซึ่งอนาคตจะเปิดพื้นที่เรียนรู้ค่ะ
ไปไหมจะไปไหน
ก็มาทำเป็นเขาเรียกว่าทำเทือกแล้วก็หว่านลงไปให้เขาหน่อยหนึ่ง
อืม แบบเนี้ยค่ะเรียกเทือก
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่านาหว่าน
มีชาวบ้านมาช่วยกันเยอะไหมคะตรงนี้ที่ทำ
ก็มี10 กว่าคนช่วงเขาว่างเขาก็มาช่วยกัน
อืม
ยังไม่เคยเห็นแบบได้แต่ดูในทางทีวีมั่งอะไรมั่งอย่างนั้นนะ
อืม
มาเจอของจริงเลยชอบ
ชอบทำแล้วมันมีความสุขเพลินๆเนี่ยเนาะ
เพลินดี
ในฐานะสถาปนิกเนี่ยโดยปกติก็จะพยายามเอาภูมิปัญญาเหล่านั้นเนี่ยมาออกแบบเพื่อให้เกิดสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นร่วมสมัย ทีนี้เราก็อยากเรียนรู้จากทางศิลปะบ้าง เพราะว่าอย่างอาจารย์ท่านอาจารย์วิจิตรเนี่ยท่านก็เป็นศิลปินที่ทำงานที่เน้นเรื่องของการเอาภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยมา adapt มาเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยค่อนข้างเป็นระยะเวลายาวนานแล้วเราก็ทราบข่าวว่าท่านทำนาเนี่ยเป็นนาวิจัยระดับปริญญาเอกก็ยิ่งน่าสนใจใหญ่เลยเพราะรู้สึกว่าบทบาทของคนนอก ซึ่งมองว่าภูมิปัญญามีคุณค่าแต่ขณะเดียวกันภูมิปัญญาคนที่มีภูมิปัญญาเองเขาก็ไม่ได้หวงแหนมันนะคะแต่คนนอกเนี่ยจะหวงแหน อยากเข้ามาดูว่าพื้นที่นาของอาจารย์เนี่ย ที่กำลังเพิ่งสร้างเนี่ยนะคะมันจะเป็นแพลตฟอร์มยังไงที่ให้คนนอกกับคนในได้เกิด dialogue อะไรบางอย่างกัน
แม้ว่าการทำงานศิลปะที่ผ่านมาแทบไม่เกี่ยวข้องกับวิถีชาวนาเลย แต่วิจิตรอภิชาติเกรียงไกรมีความทรงจำประทับใจกับผืนนาที่คุ้นเคยในวัยเด็กค่ะ จนได้มาลงมือทำนาเองพร้อมนำภูมิปัญญาชาวนามาผสมผสาน มีแผนที่จะสร้างงานศิลป์บนผืนนาอีกหลายรูปแบบด้วยวัสดุที่มาจากท้องทุ่ง เช่นกระดาษฟาง และขับเคลื่อนแนวคิดนี้ไปสู่ชาวนาที่สนใจอย่างค่อยเป็นค่อยไปหวังให้หวนไปสู่คืนวันแบบสุขนิยม รื่นรมกับงานศิลป์ และทำชีวิตให้ใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ น้ำอ้อยแจ่มจิต ThaiPBS รายงาน